ตัดภาพพื้นหลังนะคะออกจากภาพของเรา วันนี้จะมาสอนเคล็ดลับนะคะง่ายๆนะคะการตัดภาพพื้นหลังนะคะออกจากภาพของเรา เพื่อที่เราจะเอาภาพสวยๆของเรานะคะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะเมื่อคุณอยากเอาไปใส่ปกหรืออยากเอาไป ตกแต่งนะคะหน้าเพจนะคะเซลล์เพจหรืออะไรต่างๆนะคะวันนี้คุณนกมีวิธีง่ายๆตัดพื้นหลังนะคะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าจอนะคะเดี๋ยวครูนกจะพาเข้าไปดูใน ที่แรกที่จะเข้าไปเลยนะคะการตัดพื้นหลังเนี่ยง่ายๆเลยนะคะก่อนอื่นเราต้องเข้าไปที่นี่เลยค่ะ Google Chrome นี่ค่ะเข้าไปเลย พอเข้ามาตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไป search นะคะตรงนี้นะคะตรงแป้นนะคะให้พิมพ์คำว่า remove นะคะ R E M O V E นะคะ remove .bg นะคะ .bg ก็คือตัด background นั่นเองนะคะแล้วก็เข้าไปเลยค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้นะคะจากนั้นนะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ทุกคนเห็น ตรงนี้ไหมคะให้กดเข้าไปตรงอัปโหลดเลยค่ะกดเข้าไปค่ะกดเข้าไปเลยปึ๊บ แล้วเราก็ไปเลือกเลยค่ะเราอยากจะเอารูปไหนมาทำ ตัดพื้นหลังนะสมมุติว่าอยากได้รูปนี้นะคะ เอารูปนี้ โอเคแล้วก็กดเสร็จสิ้น ระบบก็จะทำการตัดพื้นหลังให้เราอัตโนมัติเลยนะคะเห็นไหมคะจากรูปเดิมนะคะจากอันเดิมก็คือรูปนี้นะคะรูปนี้นะคะระบบก็จะตัดให้นะคะมาเป็นรูปนี้นะคะ โดยที่ เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่กดอัปโหลดนะคะจากนั้นเราก็คลิกนะคะ คลิกลงไปที่ภาพนะคะ เดี๋ยวเราปิด ปากกาก่อนนะคะคลิกลงไปที่ภาพนะคะระบบก็จะ save ให้เราไปเลยนะคะ save ให้เราไปเลยนะคะ โอเคนะคะจากนั้นนะคะเราก็ไปดูว่ารูปที่เราทำเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนนะคะไปดู นะคะ แล้วก็ back นะคะเราก็จะไปดูว่ารูปเมื่อกี้นะคะที่เรา remove ตัดพื้นหลังออกอยู่ที่ไหน นะคะ อ๋อนะคะ คือได้ทำการ remove ไว้แล้วนะคะ ก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะดาวน์โหลดนะเพราะว่าวันนี้ทำรูปนี้2ครั้งนะคะ ก็เลยมีรูปอยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เลยลบรูปที่ทำใหม่ไปก็เหลือแต่รูปนี้ที่ทำนะคะ โอเคนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย จากนั้นทุกคนก็สามารถเอารูปนี้นะคะ ไปทำปกไปทำอะไรได้เลยนะคะ ตามชอบใจค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับโปรแกรม Remove นะคะ ภาพที่ทำ Remove ไว้ก็มีหลายภาพนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะโอเค แล้วก็พอแล้วนะคะ พอแล้ว เอาแค่นี้แหละนะคะ โอเค สวยแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ง่ายๆ แบบนี้ใครก็ทำได้ค่ะ ทุกคนลองทำดูค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
Alright, alright, alright.